สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรา อยู่กับช่องนาอิล เกมเมอร์ หรือช่องที่ไม่มีสาระอะไรเลย วันนี้นะฮะเราก็จะมากินบาร์บีคอนนี่ สั่งมาเต็มโต๊ะเลยนะครับผม วันนี้นะฮะ เราก็จะมากินนะครับผม เนื้อเสร็จยังอ่ะ
ยัง
ทุกคนจะมากินได้ กินได้ทุกสาขาเลย นะครับ ตอนนี้นะรอเนื้อของเราครับผม เดี๋ยวท่านเนื้อเสร็จเดี๋ยวจะมาใหม่นะ ทุกคนเนื้อมาแล้วทุกคนเนื้อมาแล้ว นี่เนื้อของเราในวันนี้ อันนี้เราก็จะมากินกันครับผม วันนี้ไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใด เราไม่ได้จ่าย นี่กินดิเนื้อเลยเนื้อเต็มๆเลยเนี่ย พี่ไหนกินไหมอ่ะ กินไหม ตัดเนื้อ อันนี้ขอกินก่อนนะ กิน ทุกคนเนื้ออร่อยมาก อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆเอาไปของป้อง
นาอินเป็นมาม่าหมดนะ
โอเค
แล้วไปจ่ายตังค์
ตอนนี้ทุกคน โคตรอร่อยเลย โคตรอร่อยครับ
แบ่งเนื้อให้น้องๆมั่งพอมันชุบ
อันนี้เราก็รอเนื้อต่อไปครับผม ขอพักกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเนื้อถ้าเนื้อมาเดี๋ยวมาใหม่นะครับ บายครับ ทุกคนเนื้อมาแล้วทุกคนเนื้อมาแล้ว ครับ นี่ บอกเลย นี่เราก็จะมากินนะครับ ตัดไม่ออกแล้วเนี่ย แป๊บนึงนะ ดึงมาแล้ว มาแล้วทุกคน
แต่มันร้อนนะ
ครับกินครับผม เนี่ยฮะ โคตรอร่อย เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งได้หนึ่งนิ้วโป้งไปเลย
ระวังหล่นด้วยนะเสียดายเลย
เดี๋ยวถ้ากินบาร์บีคอนเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปกิน ไอติมไก่ทอดที่ยังเป็นกระแส ในช่วงนี้ครับผมเราจะไปกินนะครับในเซเว่นเซน
นั่นรอเนื้ออย่างเดียวเลย เดี๋ยวให้กันเลย เอาเนื้อย่างเดียวทำที่ไม่เป็น
ตอนนี้ฮะ
มันเนื้อไก่นะ
กินครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมากินเป๊ปซี่ด้วย
เดียว
นี่เป๊ปซี่ของเรา
ของสามตุ๊ก
เราจะมากินกันครับ โอ้โคตรซ่า อร่อยมากทุกคน อร่อยมากๆเลย ทุกคนโคตรอร่อยเลย ตอนนี้ครับรอเนื้อครับผม นี่เนื้อ ช่วยดิ นี่กำลังย่างผม
เอาไหมไก่เอาไหม
เนี่ยแหละ
เอาไก่ไหม
เดี๋ยวกินหน่อย ยืดดูก่อนนะ อร่อย อร่อยมากๆเลย เนี่ยทุกคนมาอย่างเงี้ย เผ็ดๆหน่อย อร่อยมาก
เฮ้ยเบเกอร์เขาแล้วล่ะ
โคตรอ่อนเลย นะครับผม กินน้ำก่อน
เอาไปแบกก่อน แบกก่อนนะ
อันนี้เนื้อของเรามาแล้ว เราต้องแบ่งกัน
ตั้งไปไหมเหี่ยว
นั่นเรา ตอนนี้เราเอาเนื้อก่อนนะครับ
เอาเบียร์เหนียวไหม
นี่เนื้อของเรามาแล้วเนื้อกำลังอร่อยอร่อยสดๆ เนี่ยมาอยากมาโอ้ยจัง ของผมเราก็จะกินเลยครับ มันบังนี่มันบังจังเลยเนาะชามนี่ ชามนี้ก็บังจังเลย เนี่ย อร่อยมากๆ
มาบังไปนั่นแหละ
ทุกคนอร่อยมากๆเลย งั้นเราก็จะเอาเนื้อเพิ่ม จอ
อะไรอ่ะปลาหมึกกินเก่งปลาหมึก ได้
ทุกคนตอนนี้เนื้อของเราก็มากันแล้ว นี่ในที่สุดก็มาสักที นี่ ตอนนี้เราจะกินคำเดียวเต็มจานเลยนะ นี่ อร่อย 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 อร่อยจังเลย ไปแล้วก็ไปกินน้ำเป๊ปซี่ บาย อร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆเอาเป็นนิ้วโป้งแล้วของนิ้วโป้งมาเลย เดี๋ยวเรากินข้าวเปล่า นี่ เนี่ย นี่ก็ได้ชิมอีกแล้ว อันนี้เราก็จะมาตันทำการตัดเอาหน้าเราใช้มือเลย ใช้ไปเลยมักง่ายครับผม <laughs> ทุกคนไม่ต้องหาเยอะเลย
ถ้ามันมีเยอะแล้วไม่ต้องห้ามเลย
อร่อยมากๆเลยเอาไปเลย อร่อย เรียบร้อย เนี่ยเราก็จะมากินชิ้นหนึ่งนะฮะนี่เราตัดชิ้นแล้วมันจะมีส่วนนะ ฮะ
ไก่นะอินน่ะ
ไก่เหรอ กินสิ กินกินกิน นี่
กินมาจากว่านะ
อร่อย เหมือนมากมาก เลย เคี้ยวต่อไป กินน้ำก่อน เนี่ยมาดูพี่ กินอะไรครับผม กินอะไรบ้าง ข้าวเหรอ อันนี้มีซอสอะไรบ้างครับเนี่ย กินเนื้อ แล้วก็ผสมกับมะนาว ใช่ไหม และส่วนน้องมิย่ากินอะไรบ้าง
กินเนื้อกับเส้นอุด้งค่ะ เส้นอุด้งนี่
โอเค รอเนื้อต่อไป
ทำไมป๊าป๊าไม่สั่ง
จะกินให้หมดเลย
ฉันตั้งใจให้มันฟิวเลย ยาก
อร่อย ขอกินข้าวเปล่าก่อน
ก็คือเติม
ถ้าจะไม่กินก็มากินได้นะครับ เอาเนื้อมายัง เนื้อ เอาเนื้อหมดแล้วเหรอ เนื้อหมดแล้วแน่ๆเลย ตอนนี้เราขอตัดก่อนนะครับเนื้อเราโคตรรอนานเลย แล้วตัดมาตอนมีเนื้ออีกครับไป
กินไก่กินไก่ด้วย
ทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอบถามทุกคนนะครับว่ากินอะไรกันบ้างเอาตอนนี้ไก่เรามาแทนครับผมเนื้อเรายังไม่มาครับ นี่ไก่เป็นแบบนี้ ไก่ของเรามาแทนครับ นี่ ไก่ของเรานี่โคตรคมชัดเลยทุกคนนี่คมชัด คมชัดมากๆนี่คมชัดมากๆทุกคนดูนี่คมโคตรดูดิ นี่ดูดิโคตรคมชัดเลย <laughs> เป็นไรเนี่ยอยู่ดีๆก็คมชัดเฉย นี่เนื้อของเรากำลังปิ้งอยู่นะฮะ รอ เอาพี่กินอะไรครับ พี่กินอะไรครับผม เนื้อ แล้วก็ไก่ด้วย นี่ข้าวเปล่าตอนนี้หมักไว้อยู่นะหมัก แป๊บนึงนะเรากำลังจะเติมแป๊บซี่ ทุกคนครับในที่สุดเราก็เติมโค้กได้สักที นี่เหมือนเดิมครับ นี่บอกเลย refill ของจริง
ยังไม่ได้ตั้งที ยังอยู่ในตะกายอยู่
รอเนื้อครับ นั่งรอ
แปลออกจะแปลออก
รอ
มาก็ยังไม่เปื้อนเลย มันมีอะไร
อืม
ปวดฉี่เหรอ
Where did you
บางพาไปบางยืนรอหน้าห้องน้ำ
รอครับ
ไปยืนรอหน้าห้องน้ำไม่นอน
แป๊บนึงนะ ทุกคนเนื้อมาแล้วทุกคนเนื้อมาแล้ว นี่ ทุกคนนะครับผมนี่กินเลย เอา มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามินแบงสิ โอนเยอะเดี๋ยวเรา
อร่อยมาก รอพี่เป็นครับผม เอาขอกินเป๊ปซี่ก่อน
อะไรนะ หมดแล้วบ้าง
อืม
ใส่กระลังคนละชนิด ใส่กระลังคนละชนิด ที่ไม่เหมือนกันนั่นไม่เหมือน
นี่เนื้อ กินเลย กินเลยไม่รอใครแล้ว เดี๋ยวตักซอสก่อน ซอส นี่คือซอส
อะไรที่เนี่ย
ไม่ชอบเนี่ย ข้าว
ข้าวหมดแล้ว
ข้าวหมดแล้วด้วย
กินต่อ
ข้าวหมดแล้วใช่ไหม เราไป ตะเกียบนี่เรา ยากยาก
คลิปนี้ยาวๆครับไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น เราจะกินยาวๆครับบาร์บีคอนแล้วก็โซเวนเซน
ไม่ใช่ไม่เงื่อนเงื่อนสีแดงพูด
ไม่มีใครกินละมั้งกินเหรอ เส้นก่อนที่กินแล้ว ไม่ดูแล้ว
EP 2มีแน่ๆโซเวนเซน เราจะถ่ายใหม่นะครับแล้วก็เราก็ลง วันนี้ขอรับประกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปแล้วสวัสดีครับ